ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้สิพามาเบิง สิพา มาขยาย จุลินทรีย์ EM นะครับ จุลินทรีย์ EM ของอยุสวนก็เหลือสำนีเนาะครับจะขยายไว้ จะหมดแล้วต้องขยายไว้จะใส่อีกนะครับ จุลินทรีย์ EM นะครับ ตัวนี้ ที่เฮาซื้อจาก ท้องตลาดนะครับ มาใส่ นะครับ เขาจะมาขยายต่อเพราะว่าเขาบ่ต้องซื้อดูนะครับ ตัวนี้เนาะ เขาต้องมาขยายหัวเชื้อนะครับ ขยายเป็นหัวเชื้อ นะครับ อ่ะมีวิธีการทำอย่างไร อันดับแรกก็คือมีน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าจาก ผมเอาจาก สระนะครับสระข้างบ้านนะครับมาซึ่งเขาจะมีจุลินทรีย์ธรรมชาติ หรือสารอาหารจากธรรมชาติทั้งสอง นะครับ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาล ซึ่งขวดนี้ก็ประมาณ 1.5 กิโลหรือว่ากิโลครึ่งนะครับ ผมจะใส่ลงไปนะครับ จะใส่ลงไป แล้วก็คนไปพร้อมนะครับ จะใส่กากน้ำตาลประมาณ ครึ่งกิโลกิโลครึ่งนะครับ กิโลครึ่งต่อน้ำถังนี่ก็ประมาณ10 ลิตร12 ลิตรนะครับเนาะ ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการขยายนะครับ ขยายหัวเชื้อนะครับ เอาให้หมดนะครับ เอาให้หมดเลยนะครับ กากน้ำตาลเอาให้หมดเลยนะครับ เสียดาย นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาค้นนะครับ ค้นกากน้ำตาล ให้มันแตกก่อนนะครับ ค้นกากน้ำตาลที่มันเป็นเหนียวๆนะครับ ให้มันแตกให้มันละลายกับน้ำได้ดีนะครับ เป็นการขยายจุลินทรีย์ EM แบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆ ค้นให้แตกครับ ค้นกากน้ำตาล สำหรับกากน้ำตาลบางเจ้าอาจจะเหนียวนะครับ บางเจ้าอาจจะเจือจางจักน้อยนะครับ แล้วแต่ ผู้ประกอบการเขาผลิตมานะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ หลังจากนั้นแล้ว เราจะมาใส่ หัวเชื้ออันนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ หัวเชื้อ EM เราจะเติมลงไปเลยนะครับเนาะ นะครับเราจะเติมลงไปผมจะเติมลงไปประมาณ5 ฝานะครับ5 ฝา 1 2 3 4 5นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ คน ให้เข้ากันนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้คือเฮา ผสมเรียบร้อยนะครับเฮาจะเอาไปใส่เลยได้บ่ ได้นะครับ นิดเดียวนะครับ ไปผสมน้ำกับอีก10 ลิตรนะครับ ผสมน้ำกับอีก10 ลิตรประมาณนี้นะครับ ผสมน้ำ10 ลิตรประมาณนี้ สามารถเอาไปรดผักรดต้นไม้ที่เขาปลูกได้เลยนะครับเนาะ โดยเฉพาะที่ผมใส่อยู่นี่คือในแผงส่วนส้มนะครับผมจะใส่ตัวนี้ ไปซอยรดนะครับเนาะ ถ้ามันเหลือล่ะครับ ที่มันเหลือล่ะเฮาเฮ็ดจั่งใดต่อไป เฮาก็มาบรรจุขวดนะครับบรรจุขวดพลาสติกบรรจุขวดพลาสติก มันจะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ7 มื้อ 7 มื้อหรือ10 มื้อนะครับ เขาจะเป็นแล้วนะครับ ถ้าเขาเป็นดีเขาจะมีฟองนะครับเขาจะมีฟองขวดจะแน่นแข็งเพราะว่ามีก๊าซนะครับอยู่ในขวดนะครับเนาะ ตัวนี้เขาจะเก็บไว้ได้โดนนะครับเขาบ่ต้องมาขยายแบบเริ่มต้นนี้อีก นะครับคือเขาเอาตัวนี้ไปใส่เลยนะครับเขาตัวนี้ใส่เขาก็ใส่ปริมาณหน่อยคือกันครับ ครับ เขาก็ใส่ปริมาณหน่อยคือกันครับ ใส่ประมาณ ครึ่งแก้วนะครับเนาะต่อน้ำ20 ลิตรก็ประมาณนี้นะครับเขาก็ผสมลงไปนะครับ ผสมลงไปเขาก็เอาไปรด พืชผักต่อไปได้นะครับ นี่คือการผสมนะครับต่อไปก็คือเขาบรรจุขวดนะครับ บรรจุขวดแล้วเขาเอาไปไว้ในร่มนะครับเอาตัวนี้บรรจุขวดไปก่อน บ่ต้องให้เต็มนะครับเนาะให้ได้ประมาณจักลิตรหนึ่งนะครับ บ่ต้องให้เต็มขวดเพราะว่า ถ้ามันเต็มขวดเวลาเขาเกิดแก๊สเกิด ในขวดนะครับมันจะมีแรงดันนะครับ จะมีแรงดันที่ในขวดแตกได้นะครับต้องให้เหลือไว้น้ำนะครับ ประมาณข้อขวดนะครับ ประมาณข้อขวดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดนะครับ อันดับแรกก็คือปิดให้แน่นก่อนนะครับปิดให้แน่น หลังจากนี้เขาก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับเนาะ ก็สำหรับ การขยายจุลินทรีย์ที่ใช้หัวเชื้อ EM เป็นตัวขยาย ก็ ฝากไว้สำนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทิ้งท้ายไปนิดนึงครับ ถ้าเฮาบ่มีหัวเชื้อตัวนี้เฮาสิขยายจังใดนะครับ เดี๋ยวติดตามในตอนที่2นะครับเนาะสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ